สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผมนะครับ BGM สี่สิบเจ็ด กับเกม Home Sweet Home Survive ครับผม กับคลิปกระทืบผีนะครับ อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ครับผม วันนี้เราย้าย map กันมาบ้างครับ มาอยู่วัดร้างกันบ้างนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเช็คชื่อกันสักนิดนะครับ มีสองติมนะครับ หนึ่งออฟ แล้วก็หนึ่งยู เอ่อ หนึ่งนิพาครับผม จะเรียกยูริอีกแล้วนะ ตอนนี้ผีอยู่ชั้นล่างนะครับ ตอนนี้นะครับ พังไอ้นี่ไปทั่วนะ พังประตูไปทั่วเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้ได้ตะปูมาแล้วหนึ่ง หนึ่งดอกนะ และกำลังจะเปิดกล่องอีกหนึ่งกล่องนะ วันนี้เสียงทุ้มๆหน่อยครับ เพิ่งตื่นแล้วสดๆร้อนๆเลยนะครับผม เสียงมันจะทุ้มๆนิดนึงนะ เป็นผีหนองน้ำนะครับ ถ้า นี่ไง หนองน้ำจริงๆด้วยนะครับ ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลยนะเมื่อกี้นะครับ โอเคครับ เครื่องแรกขึ้นแล้วนะ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม วันนี้วัน วันธรรมดาไม่น่าจะมีผีหนองน้ำแล้วเนี่ยปกติ
ธนะภกสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิ
ผีหนองน้ำจะมาช่วงวันหยุดนะ โอเค อ่ะ ตั้งเครื่องไว้ก่อนเลยแล้วกัน
คณะปกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะคัตระตังทิสวาสเพยกา
สวดแล้วนะ เดี๋ยวถอยก่อนนะครับ ให้มันหายแหลกสักนิดนึงนะ เมื่อกี้เหมือนมันแหลกๆนะครับ
ภาธนะภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะคัดคังทรปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสกสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวะกสะทุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเมเทสวาสเพยขาปลายันตินโมพุทธายะปภาธนะภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะคัดคังทรปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสกสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวะกสะทุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเมเทสวาสเพยขาปลายันตินโมพุทธายะปภาธนะภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะคัดคังทรปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสกสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวะกสะทุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเมเทสวาสเพยขาปลายันตินโมพุทธายะปภาธนะภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะคัดคังทรปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสกสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวะกสะทุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเมเทสวาสเพยขาปลายันตินโมพุทธายะ
โอเคสวดต่อได้ ว่าเนี่ย มันจะหายแหลกนะ ต้องถอยออกมาสักนิดนึงนะครับ สวดกันไปยาวๆนะครับ Perfect. สวยครับผม นี่ครับเอาเปิร์กมาให้เป็นประโยชน์นะ เอาตาเหี่ยวมาก็ต้องพยายามกดให้ perfect นะครับ โอ้โห เครื่องสองขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ อย่างรวดเร็วและว่องไวนะ เครื่องนี้สวดไปก็ได้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้หนึ่งติมนะครับหน้าแดงไปที่เรียบร้อยนะครับ แต่มียาอยู่นะครับคงไม่มีปัญหาอะไรนะ ยาอยู่ด้านขวาของโบสถ์นะครับ สวดไป พลาด ผีเวน เอาพยันไปแดกก่อนนะมึง เอาพยันไปแดกแล้วก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละยาวๆเลย
ไม่ได้แดกผมหรอก
ตาม ตามใครมาวะนะ ตามไอ้ติมมา แล้วมึงจะพามาหา นี่มีคนวนนะครับผม นี่เป็นไง มีคนโชว์สเต็ปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะ ช่วยมาสักนิดนึงนะครับ ตั้งสายสิญจน์ไว้ตรงนี้นะ
ว้าว
ไหนวะ ไปทางไหนวะ อืม ช่วยมันหน่อยนะ อ้าวชิบหายแล้ว ล่วงมาแล้วนะครับ ล่นแล้วนะครับ โห มันไล่ว่ะ มันไล่น้องว่ะ มันไล่น้องว่ะ ทำไรเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราช่วยตีมเอง
Nope.
อุ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้โห นี่ไงล่ะ ไม่น่าเลยกู ไม่น่าเข้ามาในซอยนี้เลย เอายังไง เอายังไง ไปแล้วนะ แต่เราจะไม่ เราจะไม่ชุบตรงนี้ครับ เราจะมาชุบตรงนี้แทนนะ โอเคนะครับผม มีคนตั้งเครื่องนะ มันเลยต้องรีบไปนะครับ <laughs> เพราะถ้ามันอยู่นานๆก็ไม่ดีนะครับ อ้าว ไล่นะครับ ไล่นะ มันไล่ไอติมนะครับ ไล่ ไล่ตัวเดียวนะครับผม โอ้โห แล้ว lucky shot ด้วยนะครับ
Nope.
ไม่ได้กินแล้วครับ เดี๋ยวไปสวดเครื่องนี้ให้เสร็จก่อนเลยนะครับ นิพาก็สวดอยู่นะ กับนิพาไวท์เรนเจอร์ ก็ต้องปล่อยไอติมไปนะครับ เพราะว่ามันจะไล่ไอติมคนเดียวนะ เอายังไงอะ ไม่เอา ไม่เอาเสร็จเหรอ ออกไปช่วยออฟก่อน โอเคได้นะครับ ไอออฟโดนไล่ไปแล้วนะครับผม
ปาทนาปกาสจังสเพตวาปิศาจวะอารวะ
เราก็รับไม้ต่อเลยนะครับ
ตังสวาสัพพยคาปลายันติสัพพสัพวชราวุธังไอสวรรณสังคทาวุธัง
สวดยาวๆไปนะครับ
สังวุธังยามาทัสสะยานาวุธังอิเม
สวยงามครับผม
ปลายันตินโมพุทธยมปาทนาปกาสจังสเพตวาปิศาจวะอารวะกาดายโยปิหะคันทรตังสวาสัพพยคาปลายันติสัพพสัพวชราวุธังไอสวรรณสังคทาวุธัง
มานิพาช่วยๆกันอีหนู อีหนูสู้ๆ
สังวุธังยามาทัสสะยานาวุธังอิเมทิสวาสัพพยคาปลายันติ
โอ้ย เวทชิปว่ะ มังนี้ดิ นิพามังนี้
พุทธยมปาทนาปกาสจัง
ไปทางนั้นได้อะไรอะนิพา
ปิศาจวะอารวะกาดาย
ไอ้สัส ไอ้เด็กเหี้ย เฟสชิปใช่ปะล่ะ เฟสชิปใช่ปะล่ะ เฟสชิปใช่ปะล่ะ
งง งงไอ้สัตว์งง
น่าจะเฝ้าแล้วนะครับ เพราะมันรู้แล้วนะครับว่าเครื่องนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เหมือนมันจะรู้แล้วนะครับ ปล่อยมันนะครับ เราก็ฟาร์มไปนะ ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะ ฟาร์มยาวๆไปนะครับ อ้าว ไอออฟหน้าแดงนะครับ ไปหน้าแดงตรงไหนวะนะ เดี๋ยวเราจะลงไปส่วนข้างล่างนะ เราเหลืออีกทีเดียวนะครับ ฟาร์มยาก่อนดีกว่าไหม สายสิญจน์นะครับ โอเค คล้องไว้ก่อนนะ เรื่อยๆเลยนะครับ เฮ้ย เครื่องไหนอะ เครื่อง เฮ้ย ก็เฝ้าตายห่าดิอย่างนี้ ไม่เป็นไรนะครับ มันอยากเฝ้าให้มันเฝ้าไปครับ เดี๋ยวเราฟาร์มนะ มันเฝ้าเราฟาร์ม โอ้โห เปิดกันเกลี้ยงเลยกล่องนะครับ หน้าตึงเลยนะทีนี้ ประคำหนึ่ง แต่ข้างล่างก็ลงไม่ได้ด้วยนะตอนนี้ เดี๋ยวไว้ค่อยลงนะครับ ฟาร์มกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยลงไปทีเดียวนะ เฝ้าแน่ๆอยู่แล้วล่ะ อีพา อีพาไปไหน อีพาเดี๋ยวไว้เลย โอ๊ย อะไรวะ มาจากทางไหนวะ
ไอ้สัส
อ๋อ อยู่นี่ โอ้ย เกือบตาย ตกใจเลยเมื่อกี้เนี่ย ไปหายาก่อนนะครับ ไปฟาร์มยาก่อน เดี๋ยวจะตายหาของจริงนะครับ โอ้ยาเจอแล้วหนึ่งหลอดนะครับ เดี๋ยวได้ยาแล้วเดี๋ยวไปสู้เลยนะครับ โอ้โห ของดี ไหนวะ เข็มนึงอยู่ไหนอะ ไหนอะ สู้เลยไหม เอาเลยไหม อ๋อ อยู่ข้างล่างนะครับ นี่ฉีดเลย ฉีดคนเดียวเลยนะไอออฟไม่ต้องฉีดนะครับ เรา backup ให้นะ
อลวกสัตสัพพุทังยมนัสสังนยนามทัง
ตอนนี้เหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
นโมพุทธายะปภาธนาภกสัจจะสพเพตวาปิศาจยวะอารวะ
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
นักเลงเหรอเฮีย
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ มาสิ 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 สองเครื่องกูก็สู้นะ สองเครื่องก็สู้นะ ยาวๆนะครับ
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
สองเครื่องก็สู้นะครับ มาสิ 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 อืม ไม่เฟซชิปเหรอ โอ้ยโดนแล้ว อืม ไม่โดน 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 เพนก่อนนะครับ เพนมาฟาร์มก่อนนะครับ ตรงไหนได้มั่งวะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ทำสายสิญจน์ได้นะ ยาที่กดมาถือว่าคุ้มค่านะครับ สองเข็มนะ แอตตาเซเนกานะครับ โอ้ทำเครื่องสี่ครับผม
อารวะกา
ทำเครื่องสี่นะครับ อืมอืม
งง งงไอ้สัตว์งง
ทำเครื่องสี่นะครับ ไม่โดนนะจ๊ะ เอาดิ เอาดิ ทางนู้นก็สวดไปนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ทางนี้ดึงทางนู้นสวดนะครับ ทางนี้ดึงทางนู้นก็สวดนะครับผม อือหือเฮียไปก่อน ไปก่อน เจ็บ เจ็บนะครับ ฉีกก่อนนะครับ มาช่วยทางนี้หน่อยนะ โอเคครับ ทางนี้ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วนี่พาด้วยนะครับ ยังไวเลยนะทีนี้ เหลืออีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เรียบร้อยครับผม มา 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 ประคำสองนะครับ ผีเฟสนะครับ อ่ะ ติดสายสิญจน์เราแล้วครับผม
ไอ้เจออีกนะ เจออีก นี่แหละ
ติดสายสิญจน์นะครับผมแล้ว lucky shot มาแบบนี้เรียบร้อยครับผม มาสุดท้ายนะครับ เป็นของอาจารย์ติมของเรานี่เอง โดนสายสิญจน์อาจารย์ติมนะครับ แล้วก็โดนลูกประคำอาจารย์ติมด้วยนะ
นักเลงเหรอเฮีย
ดูซิได้เท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ ได้ไปเจ็ดร้อยแปดสิบแปดนะครับผม ทั้งค่าและไอ้นี่นะครับ ดูกันนิดนึงนะครับ ชุบเพื่อนนะครับ <laughs> สร้างความเสียหายนะครับ โจมตีครั้งสุดท้ายด้วยนะครับ ทวงเวลาผีด้วยนะ โอ้โห คนเดียวเลยนะ ครบเครื่องนะครับผม โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับ ใน อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ผมใครดูแลชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีครับ